ท่านอนทำร้ายสุขภาพและท่านอนเพื่อสุขภาพดี 5 ท่านอนแย่ๆที่อาจทำร้ายสุขภาพของคุณโดยไม่รู้ตัว เช็ค 5 ท่านอนส่งสัญญาณอาการปวดหลัง 5 ท่านอนที่ทำร้ายสุขภาพคุณโดยไม่รู้ตัว สาเหตุหลักของอาการปวดหลังปวดตัว คุณเคยตื่นขึ้นมาแล้ว ปวดหลังปวดเอว เมื่อยไปทั้งตัวบ่อยๆไหม จริงๆแล้วสาเหตุของการปวดเมื่อยอาจจะมาจากท่านอนของคุณก็ได้นะ ผลการวิจัยระบุว่าเพียงแค่คุณนอนให้ถูกหลักสรีระร่างกาย อาการปวดหัว ปวดหลัง และเหนื่อยเพลียก็จะดีขึ้น จนบางครั้งอาจจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยก็ได้นะ เราลองมาดูกันก่อนดีกว่า ว่าท่านอนท่าไหนนะที่ทำให้คุณยิ่งนอนยิ่งเหนื่อย 1. นอนคว่ำหน้า สาเหตุของการปวดคอและหลัง คนที่นอนคว่ำหน้านั้น หลังจากคว่ำหน้าลง มักจะบิดคอไปทางซ้ายหรือขวา ซึ่งเป็นผลทำให้คอถูกบิดเป็นเวลานาน กระดูกสันหลังก็ไม่สามารถ support กระดูกคอได้ ทำให้คอและหลังมีอาการปวด 2. นอนกางแขน สาเหตุของการปวดบ่า ในขณะที่คุณนอนหงายแล้วอ้าแขนวางไว้ที่ตำแหน่งสูงกว่าศีรษะตามภาพนี้จะทำให้เส้นประสาทด้านช่วงบนของหลังถูกกดทับ มีผลกับกล้ามเนื้อช่วงบ่าและไหล่โดยตรงทำให้ปวดไหล่ 3. นอนหันไปทางซ้ายและยื่นแขนตรงตั้งฉากกับลำตัว สาเหตุของอาการปวดบริเวณไหล่ แขนและหลัง ท่านอนนี้เป็นอุปสรรคต่อระบบการหมุนเวียนของเลือด ทำให้ท่อนแขนและไหล่ปวดมาก แถมยังส่งผลเสียต่ออวัยวะภายในอย่างกระเพาะอาหารและปอด 4. นอนหันไปทางขวาและยืดแขนตรงตั้งฉากกับลำตัว สาเหตุของอาการปวดบริเวณไหล่ แขน หลัง และยังทำให้กระเพาะร้อน ท่านอนท่านี้จะทำให้ปวดไหล่ท่อนแขนและหลัง แถมการนอนตะแคงข้างขวา ยังทำให้เป็นโรคกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นอีกด้วย 5. ท่าขดตัวเหมือนทารก สาเหตุของอาการปวดหลังและคอ ท่านอนท่านี้เป็นท่าที่แย่ที่สุดในท่านอนทั้ง5ท่า เพราะว่าทำให้กระดูกสันหลังและคอไม่ได้รับการ support อาจจะทำให้กระดูกสันหลังงอ ขัดขวางทางเดินหายใจและออกซิเจนทำให้คุณภาพในการนอนหลับลดลง มีผลการวิจัยระบุว่าการนอนที่ถูกหลักสรีระร่างกายจะไม่ทำให้มีอาการปวดหลังปวดตัว หรือแม้กระทั่งหากรู้สึกเหนื่อยเพลียล้ามาทั้งวันแล้ว แค่นอนให้ถูกท่าก็จะช่วยทำให้ร่างกายสบายขึ้น มาดูท่านอนที่จะช่วยป้องกันอาการปวดหลังกันค่ะ ลอง5ท่านอนนี้ที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าเป็นท่านอนที่ดีต่อสุขภาพ ลองฝึกนอนแบบนี้ดูนะ5ท่านอนที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพ ช่วยป้องกันอาการปวดหลัง 1. นอนตะแคงไปด้านซ้าย มือแนบลำตัว จะช่วยลดแรงกดดันและอาการปวดบริเวณหลังและคอ ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังและคอได้ แถมยังควบคุมอาการกรนได้ด้วย 2. นอนหงายตรง มือแนบลำตัว ลดอาการปวดบริเวณหลังและลำตัว ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังและคอได้ 3. นอนหงายตรง มือแนบลำตัว นอนหงายในท่าที่สบายๆ และใช้หมอนเล็กๆรองที่ใต้เข่า ท่านี้น่าจะเป็นท่านอนที่สบายที่สุด และมีหมอนมาเป็นตัวช่วยในการลดแรงกดดันในบริเวณหลังลดอาการปวดหลังได้ 4. นอนหันซ้ายงอตัว และหาหมอนมาหนีบบริเวณหัวเข่าเพื่อลดอาการปวดหลัง 5. นอนคว่ำและหาหมอนมาวางรองบริเวณใต้ท้องเพื่อบรรเทาอาการปวดหลัง ถึงแม้ที่บอกไปว่าการนอนคว่ำเป็นท่าที่ไม่เหมาะเพราะจะส่งผลให้ปวดคอ แต่หากคุณมีอาการปวดหลัง ท่านี้จะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น และเมื่อมีอาการดีขึ้นแล้ว ก็สามารถนอนในท่าปกติ เมื่อรู้แล้วว่าท่านอนท่าไหนดีต่อสุขภาพ ก็อย่าลืมลองฝึกกันดูนะคะ หรือถ้าได้ยินว่าเพื่อนคนไหนนอนหลับไม่ค่อยสนิท ก็อย่าลืมแชร์เคล็ดลับดีๆนี้ให้เพื่อนของคุณด้วยนะคะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ